เปลี่ยนมุม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามากลิ้งนอกสถานที่ค่ะ
ยุงเยอะจริง
มากลิ้งในสวนค่ะ เป็นบ้าน พ่อแม่แต่ท่านไม่อยู่แล้ว บ้านในสวนค่ะ วันนี้เราก็เลยมากลิ้งนอกสถานที่ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ คนใต้ไปเดินเลาะในแปลงเงาะ ก็เลยมากลิ้งสักยี่สิบสามสิบค่ะ อยู่ที่ไหนก็กลิ้งได้ค่ะ สายกลิ้ง
นี่เป็นบ้านสวนบ้านพ่อ พ่อกับแม่เสียแล้ว ปล่อยทิ้งไว้
มีแต่แมว